สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับโอ้ยมาแล้วพี่น้องเก้าอี้มาแล้วเก้าอี้มาแล้วครับ เก้าอี้มาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วพี่น้องไปนะ อัปเดต สถานการณ์หน้างานครับตอนนี้ครับ เก้าอี้มาแล้วเก้าอี้โต๊ะมาแล้วครับ ทีมงานลุงอ้วนโต๊ะจีนนะครับ เดี๋ยวมาแล้ว แดงมวนจวดแทนแน่นอนครับปลดปล่อยครับทีมงานเราหลังจากที่เมื่อยมาทั้งปี อากาศครึ้มครับมื้อนี้ บ่มีแดดเลยพี่น้อง เที่ยงสิบ่ายเลยนี่ แต่ว่าบ่มีแดดเลยครับ เบิ่ง อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้พี่น้อง จบคลิปนี้ผมสิออกไปเฮ็ดธุระอยู่โกสุมก่อนจักคราว ครับเดี๋ยวสิกลับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ โอ้ยผู้ใดจมเนาะ จามสามเทื่อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง เวทีเฮา โอ้ เก้าอี้นี้ยังอยู่อยู่ เก้าอี้ที่ กำนันกระเทียมถีบผมตกเก้าอี้มื้อนั้น บรรยากาศ โอ้มดกัดแขน คัน ตอนนี้เก้าอี้มาแล้วนะครับเก้าอี้และโต๊ะมาแล้วนะครับ มาถามเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป เริ่มมาเตรียมแล้วทีมงานพี่แบงค์นะ มาเช็คเครื่องเสียงแล้ว ในการ ทั้งนี้เลยบ่พี่แบงค์แรงแม่นบ่ ทั้งนี้ครับพี่น้อง เวทีเฮามีแล้วบ่ยาก แก้วเลยครับ ว่าแต่ฟื้นบ่ <laughs> โอ้ ฟื้นแล้วตัวนั้น ว่าแต่ฟื้นบ่ครับ <laughs>
โอ้ยนอนมื้อเช้านี้
ฮะ เอาไปเฮ็ดหยังเมื่อคืนคือบ่หลับบ่นอน
ฮะ
เฮ็ดหยังเมื่อคืนบ่หลับบ่นอน
เอาไปชมอันผู้จัดการเขาสิประกวดมิส
โอ้
ลำเพลินเนาะไปเฮ็ด
บ่ลงนำเพิ่น
ฮะ
มื้อนี้อย่าชวนขึ้นเวทีผู้ใดก็ช่างเขาสิอยู่หน้าฮ้านเด้อมื้อนี้
มื้อนี้ข้อยสิ กิน ข้อยสินั่งโต๊ะจีนมื้อนี้ข้อยสิเบิ่ง
มื้อนี้สิจองหน้าฮ้านเด้อครับเด้อ
เออมื้อนี้ข้อยสิอยู่หน้าร้าน
นี่อย่า <laughs>
ข้อยบอกเพิ่นแล้วว่าข้อยสิอยู่หน้าร้านข้อยบ่อยู่เทิงร้าน
อยู่เทิงฮ้านมาปีหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ขอหยอด แต่ก็บ่แน่นะว่าคันมันม่วน
บ่อยู่หน้าร้านมันม่วนเดะมันบ่กดดันตัวเอง
มาเบิ่ง แม่น <laughs>
อีหลี ข้อยสิอยู่หน้าร้านมื้อนี้ข้อยสิบ่กดดันตัวเอง
เป็น
กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้วมื้อเช้า
โอ้ยเจ้าตื่นแต่จักโมงนี่
แล้วก็ออกมานี่ ฮะ
ตื่นแต่จักโมงนี่
หลาย 10 โมงตื่นสายคือกันมื้อนี้
อืม
10 โมง เบิ่งเขาเจ้าเอาเก้าอี้มาแล้ว เก้าอี้มาแล้วพุ่นโต๊ะมาแล้ว ทีมงานเฮาก็เอาเครื่องเสียงกำลังสิจัดเครื่องเสียง
พี่กายนี่
พี่กายบ่ได้อยู่
พี่กายนี่ข่อยบ่ดื่มเลย เพราะว่าข่อยมาฮอดข่อยนั่งกินหมดซุอย่างในโต๊ะ เพราะว่าหนึ่งฤดูกาลนี่ข่อยอดทนแฮง ข่อยย้านข่อยใส่ชุดบ่ได้ ข่อยอยากหยังข่อยก็อดเอา มาฮอดมื้อกินโต๊ะจีนนี่ข่อยสิกินทุกอย่างที่ข่อยอยากกินเลย ไอ้ตั๋น อีหลี
อยากไปลดใหม่บ่
ขอมื้อหนึ่ง
ขอมื้อหนึ่ง ขอมื้อหนึ่งกิน จักมื้อลดบ่นี่
ขอมื้อหนึ่งลด ขอมื้อหนึ่งลด ที่เหลือกิน
แล้วก็กิน กินแล้วมันก็สินอน แล้วมันก็กินนี่แหละ นี่สภาพนี่กินแล้วนอนนี่
ผู้ใดก่อน
ตอนนี้มันไปเฮ็ดธุระอยู่โกสุมก็เลยแวะมาถ่ายคลิป
ไปบ้านก็เสิร์ฟไม่ได้ครับ มื้อแลงเด้อ
แวะจองนะฮะแล้ว
บ่ได้เป็นน้ำหมูดอกมื้อแลง
เป็นหยัง ไปกราฟิก โอ้ย มื้อพักก็บ่ได้พักเนาะ เอาดึกๆ ก็อันนี้แต่ว่าพี่
มาเป็นร้านเองเลยเห็นปะ
แม่น เอาลำซิ่ง ซีเรียสหยังลำซิ่งเนาะ
ซีเรียสอยู่ตอนนี้
ซีเรียส
หาข้อบ่ทันเห็นอยู่เลย
อ่ะ แม็ก มีแต่แม็กบุ๊กเครื่องเดียวนั่นบ่
ไม่คนละเครื่อง
ครับ มาแล้วพี่น้อง พ้อกันแลงนี้ครับ
ไม่ใช่อัวเราไปเฮียนงานบ่
ครับ กำลังลงเก้าอี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ขออย่าไปเฮ็ดธุระก่อน